นหอมได้ไหมหาสุกขิดแล้วละคะทูนห ah ัวของบ่าวกินจนเยวันนี้โอ้ยลายเลย พลังวิเศษจากประธาน PJ ทำแบบเนี้ยแทบจะโอนบ้านโอนรถให้เลยจ้าหลงหลานไม่ไหวแล้วครับหอมบะหมี่ให้ดูหน่อยหอมบะหมี่ให้ดูหน่อยแล้วป๊าป๊าป๊าต้องหอมได้ไหมหอมป๊าได้ไหมคะน้าเหมย์น้าเหมยหอมได้ไหมน้าเหมย์ สุกสิดแล้วล่ะคะทูนหัวของบ่าว